สิพาลูกน้อยมาหาซื้อของซื้อขนม เสาร์อาทิตย์เพิ่นกินขนมได้จ้ะ ไป ลุย ร้านแขกกับมีอัน มาม่าเผ็ดอยู่เด้อจ้ะเด้อ มันบ่แม่นร้านไทยเด้เป็นร้านของแขก
Mamma? Förlåt.
เอาไหนลูก
Jag har den.
เธอจะเอาเหรอ
Jag har den.
อ๋อเอาได้ลูกเอาได้
Så jag också.
ให้พี่โอ๊ตด้วยเหรอลูก
Mm.
อืม นี่ ห่อละสิบโครนนะพี่น้อง มาม่าห่อเดียวสิบโครน ขนมก็มีเยอะพี่น้องเอ้ยนี่ละเมื่อ เสาร์อาทิตย์ เด็กน้อยกินขนมได้เขาจะกินเฉพาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ สิกินทุกมื้อบ่ได้เด้อพี่น้อง
Kolla.
กินไหมอันเนี้ย เกสันกิน
Ja, ja. Kan jag också för jag också heta.
เป็นน้ำบักพงบักพร้าวกับ น้ำบักพร้าวกะทิเอ่อบักพร้าวกล้องจ้ะ
Kolla.
นี่วุ้นเส้นก็มีนี่
Mamma. Kolla den.
อันนี้อะไร ฮะ
Marshmallow.
เธอกินไหมล่ะ
Mm, jag gillar den.
ตับงัวก็มีด้วยจ้ะตับงัว อีหยังก็มีเบิดเป็นตับเป็นหัวใจ อันนี้หัวใจนี่หัวใจงัว อันนี้ก็เป็นตับงัวราคาบ่แพงจ้ะยี่สิบแปดสามสิบโครน อ่ายี่สิบโครนยี่สิบห้าโครน มีเบิดเนื้องัวเนื้องัวมีเบิดจ้ะ ถ่ายให้หูให้เห็น มีขายตัวอย่างทุกแนวจ้ะ ตีนหมูก็มีจ้ะตีนหมูก็มีขาย นี่สามสิบสามคน
Ta den.
เบิ้งพี่น้องปลาทูก็มีขาย มารีวิวอัน
Fisk! Fisk!
เป็นร้านแขกได้จ้ะเป็นปลา
Fisk!
ทูเป็นปลานิ้นจังสี่ก็มีขาย
Det var fisk. Nu.
เบิดพี่น้องขายบ่แพงซ้ำ
Det var fisk, mamma.
เนี่ย
Jag lilla fisk.
กินด้วยเหรอดูแอตายะ
Nej. Nej.
แม่ใช่
Bara fisk.
อ่า ปลาทูก็มีขายจ้า
Och sen bara.
เนี่ย
Jag ser.
อันนี้ปลาอีหยังก็บ่รู้ มีเบิดปลาใหญ่ๆจังซี้มีเบิดพี่น้องเอ้ยเฮ็ด เพิ่นอยากได้ ไหนโชว์หม่าม้าหน่อยสิอะไรเธอเอาอะไรมั่งเอาขนมอะไรมั่งเอามาม่าสองห่อ แล้วอันนี้ด้วยใช่ไหม ไปเถอะนะลูกไป นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอกเมืองนาหาเงินเพื่อลูก ซื้อขนม ซื้อขนมซื้อคอ ก็จอกก็แจกให้ลูก เฮ็ดเพื่อลูกจ้าพี่น้องเอ้ยบ่หา ไปสิหาให้เนาะ หาไปพี่น้องอย่าไปท้ออย่าไปถอย อย่าท้อถอย จะถ่ายคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้เบิ่ง มาซื้อขนมให้ลูกให้เต้า ช่วงเสาร์อาทิตย์ แล้วก็สิไปหาเก็บเห็ดกันต่อมาเนี่ย ส่ำนี้ล่ะจ้าถ่ายให้ฮู้ให้เห็นนำกันร้านค้าเป็นร้านแขกบ่แม่นร้านไทย ก็มีของไทยขายคือกันจ้ะ อ้าวเจสันบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบาย
Bye.
ไปละจ้า
Bye ครับ